สวัสดีครั
สวัสดีค่ะเดี๋ยว
บ
เอาพวกเรากลุ่ม
ไหว้ด้วยเหรอเอาใหม่ไหว้ด้วยเหรอ
ไม่รู้
เอาว่าก็ได้ว่า
ไหว้ใช่ไหมโอเคงั้นไหว้ก่อนแล้วค่อยสวัสดีนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรากลุ่ม T-pop Innovation นะครับก็ผมต้อมครับ
โอนครับ
นัดค่ะ
มิ้นค่ะ เอ้าหายไปไหนคนนึงอะ
มาแล้วมาแล้ว
หายตลอด
มาวินครับ
อ่าโอเค
อ่า
เดี๋ยวพบกับพวกเราได้ในงาน
ซี เอ็ม เค แอล
Innovation
เทคโนโลยีอะไรนะ
Summit
แค่
<laughs> ตกลงชื่องานว่า
ครับ
ไปดูในเว็บเออ CMKL Innovation Summit
ไปดูในเว็บ
วันที่
อ่า
วันที่ สิบเจ็ด นี้
สิบเจ็ดนี้
ครับผมตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป
ที่
ที่
Lido Connect
ครับ
อ่า
ตอนนี้คลื่นแรงมากเลยนะ
ตอนนี้ขึ้นแรงมากจะอ้วกแล้ว
อ่าใช่ ลีโดลีโดเจอกัน สิบเจ็ด นี้
ค่ะ
ครับโอเคครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับ